โยสวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับวันนี้ DonjuanReturn พอดแคสต์อยู่ที่ EP ที่ 40 กันครับวันนี้
ครับผมโอ้40แล้ว
ใช่ครับผม
อืม
วันนี้นะครับหัวข้อเป็น topic ที่หลายคน request กันมา very very much
plus ผม
นั่นก็คือ day game นะครับ
อ่า
ศาสตร์แห่งการเข้าไปขอเบอร์ผู้หญิง
ครับ
ที่เรายังไม่รู้จักมาก่อน
อืม
นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้า topic กันนะครับ เป็นไงบ้างครับภู ช่วงนี้มีรอยใหม่เกิดขึ้นไหมครับ <laughs> จริงโชว์ ไม่ต้องโชว์ก็ จริงๆแต่พี่เห็นรอยใหม่ของภูมาแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะอยู่กันอีกหลาย EP รอยนี้โอ้โหดุดันกว่าเดิมด้วย มันไม่ใช่แค่จุดเดียวไงมันแบบ1 2 3 4นี่เล่นหนังสงครามกันเหรอ
สักยันต์ครับสักยันต์ผมสัก5 ทิศ5 ทิศ
ฮะ หนังสงครามเหรอเนี่ย โหดร้ายมากเนี่ย พี่จินตนาการภาพไม่ออกเลยมันคงเป็นแบบ การปะทะกันที่แบบว่าดุดันมากนะ
ก็ปืนใหญ่อ่ะ
อาร์เซนอล ปืนใหญ่อาร์เซนอล
ปืนใหญ่ปืนใหญ่อืมอืม
เหรอ เยี่ยมมากครับ
หนึ่งปีผ่านไป
คือ ฮะ
อืม
1 ปีผ่านไปก็นะฮะแอดภูก็ เป็นแบบนี้เสียแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยซึ่งแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า
อืม
มันดีกว่าที่แบบว่าต้องมาแบบเศร้าอกหักร้องไห้เสียใจเป็นบูพิวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่เกลียดนะ พี่เกลียดการเห็นผู้ชายแบบนี้มากเลย
ใช่
ทุกวันเนี้ยถ้าเห็นผู้ชายคนไหนเป็นบูพิวนะพี่อยากจะเข้าไปตบกระบาลมันซะหน่อย
<laughs> ก็อยากเข้าไปตบกระบาลตัวเองเหมือนกันในตอนนั้นอ่ะ
นะครับ <laughs>
คือโอ้โห เปลี่ยนไปเยอะ
มัน แซดนะครับจริงๆไม่ควรเป็นบูพิวนะครับอย่างที่เราบอกกันด้วยเหตุผลที่เราพูดกันมาทั้ง40 EP นี่แหละ
อืม
ไปย้อนกันดูกันได้นะครับถ้าใครเพิ่งมาดูนะ โอเคส่วนวันนี้นะครับศาสตร์แห่งการเข้าไปขอเบอร์ผู้หญิง
คลาส
อันแน่ หลายคนสนใจ
ใช่
request กันมาทั้งที่ตอนนี้มันก็มีโควิดนะ
อืม
มีโควิดก็ยังอยากจะเข้าไปขอเบอร์ผู้หญิงกันเนาะ
แต่ก่อนหน้านี้เราเปิดคอร์สนี้ก็ค่อนข้างฮอตนะครับก็มีแบบรุ่นเนาะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนาะ
ใช่แต่ก่อนคือเราเปิดต้องเท้าความก่อนว่าเราเปิดคอร์ส day game
อ่า
ซึ่งสอนแบบเป็น private เลยนะครับสอนเป็น
ใช่
private แล้วก็ไปออกรอบไป ไปปฏิบัติจริงในสถานการณ์จริงนะครับหลังจากเรียนทฤษฎีมาแล้ว
ใช่
นะครับก็
เรียนทฤษฎีหนึ่งวันแล้วก็ไปลุยอีกวันหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ทุกคนก็สนุกสนานกันมากแล้วก็ได้ประสบการณ์ความรู้กันเพียบเลย
สนุก ใช่
นะฮะ
อืม
โอเคก็จะบอกก่อนเดี๋ยว Day Game สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะก็คือการเข้าไปขอเบอร์นั่นแหละผู้หญิง
ครับ อ่า
คนที่เราไม่รู้จัก
ครับ
มันซึ่งมันเป็น sticking point มากเลยนะ sticking point คือจุดที่หลายคนติดขัดอยู่
อืม อืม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 
เดี๋ยวพี่จะบอกก่อนว่าวิธีที่ผิดอะนะวิธีที่ผิดว่ามันมีอะไรบ้างก่อนที่จะบอกวิธีที่ถูกนะ
อ่า
บอกวิธีที่ผิดก่อนนะครับก็คือ ส่วนใหญ่ที่ผู้ชายชอบทำกันเนี่ยก็คือการที่แบบจดจดจ้องจ้อง
อืม
ไปแบบแอบมองเขานานๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นึกออกไหมไม่กล้าเข้าสักที
เก็ต
นะครับ เราก็เป็นมาก่อนทุก
ก็เป็นมาก่อน <laughs> ใช่
คนก็เป็นมาก่อน
ใช
นะครับเพราะว่าเฮ้ยกูจะเข้าไปยังไงดีวะเนี่ย
่ เฮ้ยเขามากับแฟนเอ้ยเฮ้ยสถานการณ์มันไม่เอื้อว่ะเอ้ยเอ้ยอะไรเงี้ยเยอะคิดเยอะ
เขา ข้ออ้างเยอะ
จริง
แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาก็สังเกตได้ว่าไอ้ผู้ชายโรคจิตคนนี้มองฉันอยู่
ใช่เขารู้
เขาก็ระแวง ผู้หญิงก็กลายเป็นระแวงทั้งที่เราไม่ได้เจตนาร้ายกับเขา
ระแวง แล้วพอเข้าไปมันก็เขาก็ยิ่งเขาระแวงมาก่อนอยู่แล้วเข้าไปแล้วถ้ายิ่งเราเข้าไปแบบดูแบบประหม่าด้วยก็ยิ่ง พัง
นะครับนั่นคือสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับเป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนทำผิดกัน
อืม
ครับแต่ถ้าใครมาเรียนกับเราเนี่ยก็จะไม่ทำแบบนั้นแล้ว
ใช่ อืม
ส่วนข้อ2ก็คือภูข้อ2ก็คือไม่ให้ความสำคัญกับลุค
อืม
รูปร่างหน้าตา
เข้าใจ
ก็คือแต่งตัวแบบบ้านๆไปเลย
อืม
คือแบบกูแบบว่าคือผู้หญิงชอบเราที่จิตใจ
อ่ะ
<laughs> ผู้หญิง
เคยมีความคิดแบบนี้
เคยใช่ไหม
เคย
เคยปะ
โอ้โหแม่สอนเขาต้องให้เรารักเราที่ตัวตนลูกกูนี่อีแตะโอ้นี่ถ้าเขามาได้เขามาแล้วจริง
เขามา <laughs> เดี๋ยวมันเขามาเดินสยามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เดินอย่างนั้นเลยแบบผ้าคอเลย <laughs> อันนี้สุดโต่งไปสุดโต่งไปคือ
คือ แล้วผู้ชายหลายคนไม่ให้ความสำคัญกับลุคนะ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจริงๆแล้วเราต้อง
<laughs> จริง
present ตัวเองคือพี่จะบอกงี้ ลุคเนี่ยภายนอกหน้าตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มองเห็นอันดับหนึ่ง มันเป็น first impression แล้วคนเราเนี่ยมันจะชอบกันเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่ first impression ก็มีความสำคัญเยอะ
เยอะมาก
นะครับเพราะฉะนั้นแต่งตัวให้มันดูดีแต่งตัวให้มันแบบ smart หน่อย
อืมเป็นบันไดก้าวแรกอ่ะ
นะครับ ใช่เพราะว่าถ้าลุคไม่ผ่านเนี่ยเขาไม่ให้คุณผ่านด่านต่อไปนะ
อืม คุณอ่ะกระโดดข้ามเป็นมาริโอไปด่านสี่เลยเงี้ยมันก็ไม่ใช่อืม
ไม่ได้ เขาก็จะแบบว่าสมมุติคุณจะกระโดดไปด่านอะไรเขาก็แบบปัดทิ้ง <laughs> ปัดทิ้ง
อืม
เข้าใจป่ะ
ใช่เลยใช่เลยปัดทิ้งหรือไม่ก็มีกำแพงแล้วเราก็แหนะ
เขาก็จะ
<laughs> แล้วก็ล่วงลงมา
แล้วก็เหมือนมาริโอโดดไปชนกำแพงปึก
แล้วก็ล่วงพรู
แล้วก็ร่วง
ด
ตื้อ ตาย
อืม
อะไรแบบนี้
ตึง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 อ่า
นะครับก็อันนี้เราต้องให้ความสำคัญกับลุกก่อนนะครับก็คือข้อ2นะ ที่คนส่วนใหญ่ทำผิดส่วนข้อ3ก็คือ พยายามจะมีสคริปต์ พยายามจะคิดสคริปต์ที่จะพูดกับผู้หญิงเป๊ะๆแบบเป๊ะๆเด๊ะๆนะ
สคริปต์ อืม อืม
เฮ้ยอันนี้พี่ยอมรับเลยพี่เป็น
อืม
เมื่อสมัยก่อนที่ยังไม่ค่อย approach มากเท่าไหร่ เป็นพยายามจะคิดเป๊ะๆเลยว่าถ้าผู้หญิงพูดมาแบบนี้ก็ต้องตอบแบบนี้ ผู้หญิงพูดมาแนวๆนี้เราก็ต้องตอบคำนี้ออกไป
อืม
โอ้คิดเป็นแบบสคริปต์แล้วจำได้ด้วยนะ <laughs> จำสคริปต์ตัวเองได้ด้วย แต่มันไม่ดีคือมันจะไม่เป็นธรรมชาติ
เข้าใจ
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้คือ ไอการคิดสคริปต์เป๊ะๆอย่างเงี้ยมันมาจากไหนไหมผู้มันมาจาก
มาจากไหน
การกลัวผิดพลาด
ติด perfect
ติด perfect คือกลัวว่ามันจะผิดพลาดมันต้องผิดพลาดที่ใดที่หนึ่งเพราะฉะนั้นกูต้องกำหนดให้มันเป๊ะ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 เป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้
อืม
ซึ่งเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีที่มันถูกต้องให้นะเดี๋ยวอันนี้เอาวิธีที่ผิดก่อน
ครับ
นะครับคิดสิ่งที่พูดไปเป๊ะก็ไม่ดีนะครับไม่ดีเกินไป
อืม
แล้วก็4ก็คือ fail เวลาโดนปฏิเสธเวลาโดนผู้หญิงปฏิเสธก็ fail ก็แบบเศร้าแบบ คิด เอาไปคิดว่าแบบน้อยใจว่าทำไมกูโดนปฏิเสธอีกแล้วทำไมกูไม่ดีตรงไหน
อืม
ซึ่งถ้าผู้ชายมีทัศนคติแบบเนี้ยก็จะไปได้ไม่ไกล ในเรื่องของ day game
อืมอืมอืม
แต่ผู้ชายสมาชิกที่มาคุยมาเรียนกับเราเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เป็นเพราะว่าพี่จะปรับทัศนคติ <laughs> แบบว่าปรับ mindset ให้ใหม่หมด
อืม
นะครับแล้วเขาจะไม่รู้สึกแบบนี้แต่ผู้ชายส่วนใหญ่อะ จะกลัวการถูกปฏิเสธ
อืม ก็เหมือนกับนักกีฬาที่กลัวแพ้
คือมันไอ้ปฏิเสธเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติคือมันโดนแน่ๆเข้าใจป่ะถ้าคุณ approach เนี่ยมากพอ สักจำนวนหนึ่งยังไงคุณก็โดนปฏิเสธคุณไม่มีทาง success หมดทุกครั้ง
จริง
มันเป็นไปไม่ได้
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีครั้งหนึ่งเนี่ยที่เราโดนปฏิเสธเราไม่สามารถที่จะทำให้ผู้หญิงชอบเราได้ทุกคนนึกออกไหม
ใช่
มันจะมีคนที่แบบไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ตามเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดี
อืม
เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
มันจะมีคนแบบนั้นแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่อะถ้าทำตามวิธีที่พี่จะสอนเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เขาจะตอบสนองดี
ก็เหมือนวันนั้นเข้าอ่ะเข้า10%ที่เราได้ก็อยู่ประมาณ8อืม
คือกำลังบอกว่า ไม่ได้บอกว่าเราแม่งเจ๋งเก่งอย่างนี้นะแต่คือมันมีวิธีของมันอยู่มันมีศาสตร์ด้านนี้ของมันอยู่นะครับซึ่ง
ใช่
พี่กับภูเนี่ยก็ทดสอบกันมาแบบโอ้โห อย่างยิ่งยวดนะครับพี่คิดว่าเรา น่าจะได้ approach มากที่สุด ในประเทศแล้วแหละ ไม่น่าจะมีใคร approach มากกว่าเรา
อันนั้น <chuckles> อืม
ฮะ นึกออกไหม
ใช่
แล้วก็มันเราจะเห็น pattern เดิมๆซ้ำๆเนี่ย มันเกิดขึ้นบ่อยๆเพราะฉะนั้นก็จำ pattern นั้นๆออกมาใช้
และสิ่งสำคัญคืออะไรรู้ไหมในชีวิตเพิ่งเห็นคนที่ cold approach แล้วสามารถคบเป็นแฟนได้และ คบคือแบบเป็น pattern เนี้ยหลายๆคนอ่ะ นี่ครับอันนี้เรื่องจริงไม่ได้อวย เพิ่งเห็นคนแรก เพราะส่วนใหญ่อะไรเราขอเบอร์เสร็จเราไปต่อกันไม่ได้หลายคนติด step นี้ sticking
แฟนพี่ส่วนใหญ่ก็ cold approach ทั้งนั้น day game ทั้งนั้นนะ
อืม
ก็คือมาแบบไม่รู้จักเลย ที่สยามเนี่ย
ใช่
นะครับ ข้อ4นะข้อ4กลัวถูกปฏิเสธ ข้อ5ก็คือไม่รู้จักกาลเทศะอย่างที่พี่บอกว่าไม่รู้จัก social calibration
อืม
ก็คือบางครั้งเนี่ย ไปพูดสิ่งที่ไม่ควรจะพูด
อืม
มันเป็นไปเล่น CF ในจังหวะที่ไม่ควรที่จะ CF กับผู้หญิง
อืม
ไป ใส่มุกตลกทั้งๆที่ยังไม่สนิทกันอะไรประมาณเนี้ยไปแซวเขาอะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเข้าไปในจังหวะที่มันไม่เหมาะสมอ่ะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ผู้ชายทำผิดได้นะครับ
อ่า
ครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้คือข้อวิธีที่ผิดนะวิธีที่ผิดก็คือไม่ให้ความสำคัญกับลุกจ้องรอจังหวะนานเกินไป คิดสิ่งที่จะพูดเป๊ะๆแล้วก็เฟลในการโดนปฏิเสธแล้วก็ไม่มี social calibration
อืม
โอเคต่อมานะครับวิธีที่ถูกดีกว่าทำไงบ้าง
อ่าตั้งใจฟังนะ
ภูว่าต้องทำยังไงที่เราสอนกันเนี่ย
จริงๆมันก็จะมีขั้นตอนเลยนะแต่เอา
จริงๆอัน
ง่าย
จริงๆมันจะมีประมาณ 7-8 ขั้นตอนที่เราต้องทำ
ๆใช่
แต่เดี๋ยวเราจะยกแค่3อย่างแล้วกันก็คือ1ก็คือการเปิด opening ว่าเข้าไปเปิดยังไงนะ
อ่ะ
แล้ว2ทำในสิ่งที่เรียกว่า cold read นะครับแล้วก็3ทำในสิ่งที่เรียกว่า
อืม
disqualify sex นะครับถ้ายังใครยังไม่เข้าใจตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะสอนอย่างรวดเร็วนะครับ <laughs> นะครับก็
ใช่
open เนี่ยหลายคนประมาณแบบเฮ้ย เวลา open ก็ไปถามทางเขาสิ ไปถามว่าเนี่ยน้องครับรู้จักร้านนี้ไหมถามทาง คือพี่จะบอกตรงนะ ไอ้วิธีอ้อมๆอย่างเงี้ยอ้อมๆเนี่ย มันไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติเราอ้อมๆใช่ไหม สมมติเราไปถามทางเขาแล้วก็ พอเขาบอกทางเรามาเสร็จเราก็จะบอกว่า ขอโทษนะครับ ชื่ออะไรครับอยากรู้จักอย่างนี้มันไม่ได้ไง
อืม
เพราะว่าเรามี hidden agenda ผู้เข้าใจป่ะเรามีนัยยะแฝงที่เขามาคุยกับเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการมาจีบเขา แต่เราทำไปเหมือนกับว่าเรามาถามทางเขาเฉยๆ
อืม
มันไม่ได้ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเราไม่จริงใจ
ใช่แล้วเขาจะไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
เข้าใจป่ะ คืออย่างแรกเลยนะ สิ่งที่พี่ทำบ่อยที่สุด
อืม
เราได้ผลที่สุดเท่าที่ทำมาเนี่ยเป็นพันๆครั้งนะ เป็นพันๆครั้งนะครับ
อืม
คือการเข้าไปชมเขาครับ บางคนตกใจนะเวลาพี่บอกพี่ครับเข้าไปชมเขาเลยครับเข้าไปชมยังไงครับ อ่ะพี่จะบอกให้ฟัง ชมแบบนี้ก็คือ สมมติเดินใช่ไหมเดินเจอผู้หญิงใช่ไหม เขาเดินมาอย่างนี้นะเราก็อย่าไปเดินตามเขาแบบข้างหลังนะเราเดินให้เขาเห็น เราก็เข้าไป แบบเขาแบบสุภาพนิดนึง แต่ว่าต้องมี แต่ไม่ใช่เข้าไปแบบเกรงใจมากนะทำตัวแบบเจียมเจียมมากก็ไม่ได้นะแต่ต้องมีความสุภาพนิดนึงก็บอกว่า
อืม
น้องครับขอโทษทีคือพี่รู้สึกว่าพี่รู้ว่ามันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ
อืม
ที่พี่เข้ามาคุยอย่างนี้แต่พี่คิดว่าน้องอ่ะเป็นคนที่สวยมากๆเลย
อืม
ปึ้ง attraction มาครับ เพราะอะไรรู้ไหมทำไมพี่ถึงพูดอย่างนี้ก็ได้ผลรู้ไหม
อืม
เพราะว่ามันแสดงถึงความจริงใจครับ มันแสดงถึงว่าพี่ไม่มีนัยยะแฝงครับ นั่นคือข้อหนึ่งข้อที่สองคือมันแสดงถึงความกล้าหาญซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้หญิงทุกคนต้องการในตัวผู้ชาย มันมีความกล้าหาญยังไงก็คือ
อืม
ผู้ชายทุกคนน่ะส่วนใหญ่ไม่กล้าพูดแบบพี่หรอก
อืม
พี่บอกเลยไม่มีใครกล้ามาพูดกับน้องครับ พี่คิดว่าน้องสวยมากเลยครับ ผู้ชาย 99% ไม่กล้าพูดแบบนี้หรอก
อืม
ผู้ชายทุกคนก็จะแบบเข้าไปอ้อมๆถามทางเข้าไปแบบอุ้ยรถเมล์สายนี้ผ่านที่ไหนบ้างครับอะไรเงี้ยคืออ้อมแต่พี่ตรงเลยครับ เพราะอะไรไหมมันเป็นการแสดงความกล้าหาญ มันเป็นการแสดงว่าเราไม่กลัวการโดนปฏิเสธด้วย
อืม
แล้วเราไม่ได้ชมเขาจากสถานะต่ำผู้เข้าใจว่า
อืม เข้าใจ
เราชมเขาจากสถานะที่เราสูงด้วยนะ
อืม
คือบอกว่าน้องครับมันอาจจะ ดูแปลกๆนิดนึงนะแต่พี่คิดว่าน้องเป็นคนที่สวยมากๆเลย
อืม
แล้วก็ยิ้ม แล้วทำให้มันเหมือนเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องใหญ่ ทำให้เหมือนกับว่าเราคุ้นเคยในการที่เราพูดแบบนี้ในการที่เรา มีสาวๆมาชอบที่เราพูดแบบนี้เข้าใจป่ะผู้หญิงเขาแต่จริงๆเขาไม่ได้แทบจะดูคำพูดเราด้วยเขาจะดูอาการเรามากกว่า
อืม ดูภาษากายเรา
เขาจะดูภาษากายดูว่าอาการคนเนี้ย
อืม
มันเข้ามาแบบ ประหม่าตื่นเต้นเปล่าวะ
น่ากลัวไหม
หรือว่าน่ากลัวไหมโรคจิตไหม ถ้ามาน่ากลัวโรคจิตหรือว่าประหม่าเนี่ยเขาก็จะรู้ได้เลยว่าผู้ชายคนเนี้ยไม่คุ้นเคยกับผู้หญิงสวยๆเพราะฉะนั้นฉันไม่ควรจะชอบเขา
อืม
เพราะว่าผู้หญิงคนอื่นไม่ได้ชอบเขานี่ทำไมฉันต้องชอบเขา
อืม
บอกว่าผู้หญิงโดนโน้มน้าวโดย pre-selection
อืม
อย่างที่พี่บอกแต่ถ้าเราทำเหมือนว่าเราคุ้นเคย กับการพูดแบบนี้กับผู้หญิงสวย มันแสดงถึง pre-selection ครับ
อ่า
นั่นคืออีกข้อหนึ่ง
ก็คือไม่ประมาทแล้วไปเข้าไปแบบชิวๆไม่ต้องทำให้แบบเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเงี้ยแบบคุณสวยจังเลย
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ไอ้โรคจิตสัตว์
<laughs> แสดงเป็นการแสดง ต้องเอาให้ถึง
แล้วรู้ไงไหมว่า
สั่นไง
จริงๆแล้วอะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ในการเข้าไปขอเบอร์ผู้หญิง
<chuckles>
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยผู้ชายหลายคนทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าที่มันเป็นจริง
อืมเข้าใจ
ไปให้ความสำคัญไปตื่นเต้นกับมันมากเกินไปเกินกว่าความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับถ้าโดนปฏิเสธก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้สามารถทำให้ทุกคนมาชอบเราได้ เข้าใจป่ะแต่ถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยไปชมเขาว่าเขาก็จะแบบ รู้สึกดีกับพี่แล้ว เพราะพี่หนึ่งพี่จริงใจ
อืม ใช่
และสองพี่ไม่มีนัยยะแอบแฝงเหมือนผู้ชายคนอื่น
อืม
พี่ชมตรงๆและการที่พี่ชมจากสถานะสูงด้วยไม่ได้ไปบูชาเขาเหมือนนางฟ้าด้วย
คือ พี่กำลังจะสื่อว่าพี่มาจากเฟรมที่สูงกว่า
อืม อืม
เฟรมที่แบบอันเนี้ย
อืม
ก็อยากรู้จักครับก็คือไปด้วยความจริงใจเลยแล้วกล้าหาญแบบนั้น
อืม พี่ไม่ได้พูดว่าอยากรู้จักเลยนะพี่แค่พูดว่า น้อง พี่คิดว่าน้องเป็นคนสวยมากเลยครับนี่มาที่นี่บ่อยไหมครับ ก็พูดไปธรรมดา
อืม
ทำเหมือนกับว่าเราคุ้นเคยกับการที่เราทำแบบนี้มาเป็นพันๆครั้งซึ่งพี่ก็คุ้นเคยจริงๆเพราะพี่ทำแบบนี้เยอะ
ก็เหมือนเพื่อนคนหนึ่งอ่ะให้คิดว่าเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเนาะ
อืม อืม
อืม
สองนั่นคือการชมนะ open นะหนึ่งใช่ไหมการชม
อ่า
สองคือ cold read นะครับ cold read ก็แปลว่า โคแปลว่าอะไร
กระบือ
เดี๋ยว โคแปลว่ากระบือ
<chuckles> อ้าว ก็โคก็กระบือไงพี่ตั้งแต่ EP แรกๆอ่ะ
ภาษาอังกฤษเด้
อ๋อโค
ภาษาอังกฤษโคแปลว่าเย็น
อ่าครับ
read
ลีดอ่าน
read แปลว่าควายป่ะ
<chuckles>
read อ่านก็คืออ่านแบบเย็นเอ๊ะ
อืม
พอมาแปลภาษาไทยแล้วมันฟังดูแปลกๆอ่านแบบเย็นยังไงมึงไปเข้าตู้เย็นหรือยังไงไม่ใช่อ่านแบบเย็นก็คือหมายความว่าให้เราอ่านลักษณะของเขา
<chuckles> อืม
ว่าเขาเป็นคนยังไงว่าเขามีอะไรดีมีจุดไหนเด่นแล้วเราก็พูดไปในลักษณะที่เขาเป็น
ไม่เอางี้นะนมใหญ่จังเลยอะเธออย่างเงี้ยไม่เอานะ
โอ้มึงพูดอย่างนั้นกูไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วล่ะ
<chuckles>
ถ้ามึงสุดโต่งขนาดนั้นนะ
ไม่เอานะไม่เอาอืม
คือโคริสทำแบบนี้ สมมุติเขาหุ่นดี หรือว่าอยู่ใกล้ๆฟิตเนสเราเดินออกมาจากฟิตเนสก็เจอเขาพอดีก็บอกว่าเอ้น้องมาฟิตเนสบ่อยกันครับเห็น หุ่นดีจังเลย
อ่า
ชมเขาด้วยชมเขาอีกด้วย มันเป็นเพราะว่าอะไรไหมทำไมพี่ถึงชม สองครั้งรู้ไหมเป็นเพราะว่าถ้าเราชมเขาอะ แล้วมาจากความที่จริงใจอะ
อืม
เขาไม่สามารถที่จะโกรธเราได้เว้ย
เข้าใจ
คนส่วนใหญ่โกรธเราไม่ได้เพราะถ้าเขาโกรธแสดงว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีมารยาท
เออจริง
เข้าใจป่ะ
อืม
<laughs> มันเหมือนกันที่เราทำให้เขาทำต้องทำดีกับเราตอบด้วยนะ
ใช่ ก็คือเรามีมารยาททางสังคมอะถ้า
เราไม่ใช่เขาไปแบบโรคจิตแบบ <laughs> สวยจังเลยสวยมากเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เขาถึงบทบาท <chuckles> ทั้งคู่เลยเรา
ไม่ใช่นะเราเข้าไปชมแบบเราเห็นข้อดีของเขาเราชมเขา
อ่า อืม
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีคลาสเนาะ
ใช่
มีคลาสอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ cold read ก็คือการอ่านลักษณะของเขาเช่นเขาอาจจะแบบเอ้ยน้องเป็นเน็ตไอดอลป่ะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าพี่เคยเห็นน้องใน Facebook อะไรป่ะคนอย่างนี้คนต้องตามเยอะแน่เลยเป็นแสนเลยไหม
อืม
อะไรแบบนี้พูดอะไรก็ได้คืออ่านลักษณะของเขา เข้าใจป่ะหรือว่าเอ้ยน้องดูเป็นคนเรียบร้อยดีเนาะ
ใช่ อืม
ปกติเป็นคนเรียบร้อยอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่หรือว่านี่เป็นหมอหรือเปล่าคะเนี่ยแบบดูบุคลิกเหมือนหมอเลยแบบโอ้โหน่าจะเรียนเก่งแน่เลยอะไรเงี้ย
เออ
ถามเขาไป
ใช่คือถ้า เราไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับเขานะ cold read ครับ
ใช่
จำไว้ cold read มันจะทำให้สร้าง เขาเรียกว่าสร้าง topic ในการพูดขึ้นมาได้เขาอาจจะพูดประเด็นอะไรใหม่ๆที่ทำให้สามารถให้ไอ้บทสนทนาเนี้ยดำเนินต่อไปได้
อืม
นะครับมันก็จะไม่เกรงซึ่งกันและกันแล้วเขาก็จะ
ใช่
cold read เรากลับด้วยนะตามประสบการณ์ที่พี่เจอมาเขาจะ cold read เรากลับด้วยเอาแล้วพี่ยังไงคะเนี่ยเป็นมาทำอะไรหรือว่าอุ้ยพี่ตัวสูงจังเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืมอืม
อะไรแบบเนี้ยเขา cold read เรากลับด้วยถ้าเขา เรียกว่า appreciate ก็คือยอมรับให้เราเข้าไปคุยกับเขา แต่ว่าพอถึงจุดนั้นแล้วอ่ะมันมักจะได้แหละ
อืม
ถ้าเขายอมรับใน
ใช่
cold read ของเรา
ใช่
มันโอเคละทุกอย่างจะโอเคแล้วมันจะสบายมาก
ถ้าเขาให้ validation เรากลับอ่ะ
อืม
ก็คือเราแทบจะได้ contact แน่นอนแล้ว
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันก็มักจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ส่วนใหญ่นะ
นะครับ 8ใน10ครั้งมันมักจะเป็นอย่างนั้น
จริง
นะครับมันจะมีไม่กี่คนหรอกที่แบบเราไปชมเขาแล้วก็ cold read เขาแล้วเขาแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ
เป็นเชี่ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยไม่เอา
ไม่มีแล้วอย่างนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของเราด้วยเพราะเราเข้าไปแบบมีคลาสเราเข้าไปแบบสุภาพแล้วเขาทำตัวแบบนั้นแสดงว่าปัญหามันอยู่ที่เขาไม่ใช่อยู่ที่เรา
ไม่มีไม่มี จริงจริง
เข้าใจไหมครับ
คือเราเข้าไปด้วยมิตรภาพที่ดีเหมือนเราไปหาเพื่อนคนหนึ่งอะเอ้ยเธอเป็นไงบ้างเอ้ยอะไรเงี้ยเราเข้าไปด้วยความจริงใจอ่ะแล้วถ้าเขาไม่รับความจริงใจอ่ะ
ภูพูดคำว่ามิตรภาพมาดีมาก
อืม
คือเราเข้าไปด้วยมิตรภาพจริงๆเราไม่ได้เข้าไปด้วยความแบบว่าไปหลอกเขาหรือว่าอยากได้อะไรจากเขาเข้าใจป่ะ
ใช่ หรือว่าแบบไปโอ้โหฉันจะฟันแกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
เราไม่ได้เป็นผู้ชายแบบนั้นครับ
ครับ
เข้าใจไหม นั่นคือข้อ2 cold read
อืม
ส่วนข้อ3ที่เราควรจะทำคืออะไรรู้ไหม
อ่า
คืออะไรครับ
ข้อที่สามใช่ไหม
รู้ไหมครับข้อ3
รู้ Da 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 disqualify sex
ถูกถูกถูก เออฟังพี่จนแบบว่ารู้ความคิดของพี่ไปแล้วเนี่ย
ก็เปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนไปเยอะ
<laughs> ก็คือ disqualify sex ใช่ไหม disqualify แปลว่าอะไร
Disqualify sex <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปตอนนั้น
เออ
disqualify sex ก็แบบว่าเราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มีมาตรฐานอะคือไม่ได้แบบต้องการเซ็กอะ
disqualify แปลว่าตกรอบถูกไหม disqualify แปลว่าไม่ผ่าน sex แปลว่า sex ก็คือ sex ก็คือ
ไม่ต้องการเซ็ก
ไม่ต้องการเซ็กก็คือกูไม่มีเซ็กก็ได้กูไม่จำเป็นต้องกูไม่ได้เหมือนผู้ชายคนอื่นที่มาเข้ามาหามึงเพื่อหวังเซ็กส์
อืม
เข้าใจไหม disqualify sex นี่ทำอย่างนี้ก็คือแบบสมมติคุยกันนะ cold read อะไรเรียบร้อยนะเปิด
อ่า
open ชม cold read มาปุ๊บ ถึงตอนที่จะขอเบอร์แล้วแต่ตอนที่เราจะไปเราก็บอกว่าเออน้องมี contact ไหมอ่ะ Facebook หรือ LINE ติดต่อก็ได้
อืม
เออแต่ว่าพี่ไม่ได้จีบนะพี่ไม่ได้จีบเป็นเพื่อนกันก่อน
อืม
อย่างนี้คือ disqualify sex เข้าใจไหมครับพี่ไม่ได้จีบ เป็นเพื่อนกันก่อนหรือเป็นเพื่อนกันดีกว่า มันหมายความว่าเราไม่ได้มี hidden agenda
ใช่ใช่
เข้าใจป่ะ แล้วในการที่เราพูดอย่างเงี้ยมันเพิ่ม pre-selection ให้เราอีกต่างหาก
ใช่
นะครับมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ เฮ้ยผู้ชายคนนี้ทำไม เข้ามาแล้วไม่หวัง ที่จะได้เซ็กจากกูวะ
อืม
แสดงว่าเขาต้องมีผู้หญิงคนอื่นๆมาชอบเขาแน่เลย
ใช่
นั่นคือความรู้สึกที่ผู้หญิงจะรู้สึกนะครับเวลาเราพูดแบบนี้
ใช่
เข้าใจไหมครับนั่นคือ
ทัวร์
disqualify sex
อื
นะครับ
ม
จำได้ไหม3อย่าง มีอะไรบ้าง
Open
open ชม ชมแบบจริงใจสถานะสูง
แล้วก็โค
แล้วก็โคกระบือ
ใช่ ว่าแล้วพี่ต้องเล่น โคริส
cold read ข้อ2นะครับข้อ3 disqualify sex
ครับ
เข้าไหมมันง่ายๆแค่นี้ครับแล้วก็การจะทำได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญแล้ว
อืม
คือ basic อ่ะมันมีประมาณนี้แต่ถ้าใครอยากรู้ step ทั้ง9 step จริงๆเนี่ย ก็มาเรียนกับเราได้นะครับก็เกิด
ใช่
เราเปิด private course นะครับ
ก็ private ก็จะเจาะลึกทุกอย่างเลยวันแรกก็จะเป็นทฤษฎีเนาะให้เรานั่งเรียนโอ้โหจริงจังเลยเหมือนเรียนหนังสือทุกคนดูตั้งใจมากเลยนะ
ครับ ใช่ ทุกคนโคตรตั้งใจ
ตั้งใจมากก็จะมีแบบฮะ
ตั้งใจกว่าเรียนธรรมศาสตร์อีกอะมีคนหนึ่งเรียนธรรมศาสตร์บอกว่าพี่ผมเรียนในคลาสผมยังไม่ตั้งใจขนาดนี้
จริง ผมเห็นแววตาเขา
ไอเรื่องพวกนี้นะผู้ชายตั้งใจจริงๆนะ
ตั้งใจมาก
เคยมีเพื่อนพี่ซื้อหนังสือจีบสาวสมัยเก่าๆนะ
อืม
พี่ก็ขอมาอ่านบ้างดิเชื่อไหม ทั้งเล่มของมันมีแต่แบบขีดเน้นเน้นแบบขีดเส้นแดงขีดเน้น
อ๋อ
<laughs> ขีดตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญ
งั้นเอาวิชานี้เข้าไปในหลักสูตรเลยนะครับกระทรวง
เชื่อ ไหมในขณะที่หนังสือเรียนมันอะแม่งไม่เคยทำอย่างนี้
จริงจริง
แต่หนังสือจีบสาวอะโอ้โหมึงนี่ ตั้งใจสุด
โอ้ยสมัยเด็กๆก็ทำเหมือนกันหนังสือที่พี่เขียนน่ะน้องก็ขีดเหมือนกันตรงไหนสำคัญที่ใดความเคารพที่ความเป็นชายสุโอ้จำแม่น
ๆ ขีดเหมือนกัน ถ้าใครทำแบบนี้มาคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับว่าใครทำแบบนี้
คอมเมนต์ด้วย ใช่ทำเหมือนกันคอมเมนต์ด้วย
ฮะ เพราะว่าพี่อยากรู้ว่ามีผู้ชายกี่คนที่ทำแบบนี้ตั้งใจขนาดนี้ นะครับและนั่นก็คือ ศาสตร์แห่งการขอเบอร์ ผู้หญิงตอนกลางวันนะครับคือ Day Game นะครับอย่าลืมนะครับ Open Coread แล้วก็ Disqualify Sex นะครับส่วนถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงกว่านี้นะครับอยากจะรู้ทุกอย่างในศาสตร์ของ <laughs> attraction เนี่ย
ลิ้นรัว
ก็ เข้าไปเจอกันได้ใน Open Chat เดี๋ยวจะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับ
ครับ
ตรงนี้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 
ใช่ห
ตรงนี้
รือถ้าใครอยากจะสนับสนุนคอร์สเราก็จะมีคอร์ส SMV
ตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่3ข้อกันนะครับก็คือ SMV Secret ก็คือการเพิ่ม SMV ทั้ง8ข้อ เนื้อหาเนี่ย8ชั่วโมงนะครับ8ชั่วโมงเต็มเรียนกันแบบทุกข้อจัดเต็มส่วนข้อ2คือ 21 Flow ก็คือการเข้าไปคุยจีบผู้หญิงด้วยการใช้เทคนิค Cocky Funny ครับส่วน ข้อที่3ของเราที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับก็คือ คอร์ส Hypergamy นะครับก็คือการที่เราเรียนรู้ธรรมชาติของผู้หญิงแต่ละข้อมันจะมีอยู่30ข้อที่พี่ list มาแล้วก็อธิบายแต่ละข้อว่าธรรมชาติของผู้หญิงเป็นยังไง30ข้อ นะครับนั่นก็คือเนื้อหาที่เรามีในตอนนี้นะครับ
spoil นิดนึง ถ้ารู้เนื้อหาเรื่องทั้งหมดเนี่ยหรือรวมไปถึงคอร์สใหม่ที่เรากำลังจะปล่อยเนี่ย โคตรประหยัดเวลา
ก็คือไม่เก่งก็ให้มันรู้ไปเด็ รู้คุณรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ของ attraction แล้ว รู้ทุกมุม
คือความไม่รู้อ่ะ มันแพงบทเรียน มันแพง แต่ค่าคอร์สเราคิด โอ้โหเทียบกับ
ถูกมากครับถ้าเทียบกับคุณภาพนะครับ
และประสบการณ์และสิ่งที่พบเจอมาคือย่อยมาให้หมดแล้วผ่านมาหมดแล้วผ่านความเจ็บปวดทุกอย่างมาหมด
นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP 40 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจแล้วก็ใครมีข้อแนะนำ เสริมอะไรเติมแต่งต่างๆก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะครับวันนี้แอดตุนแอดภูไปก่อนนะครับจงเป็นผู้ชายที่ดี นะครับแต่ว่าอย่าเป็น
Nice guy
nice guy นะครับเราพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผม
ครับ